สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็พาคุณแม่วงเดือนนะคะ มาหาน้องบุญเหลือนะคะ ที่โรงช้างของน้องบุญเหลือนะคะ วันนี้ดู คุณแม่แบบตัวแดงมากนะคะ เมื่อวานพี่ควานพาไปเล่นดินแดงมา สภาพก็เลยอย่างนี้นะคะ แล้วมันแฉะด้วยนะแม่แม่ขาฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ นี่อ้อนแม่ละดูตัวแม่กับตัวลูกคนละสีเลยนะคะ นี่ ดูบุญเหลือโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ผมโตเป็นหนุ่มแล้วครับ แม่แม่ครับนะคะ ดู พ่อรูปหล่อนะคะ ลูกชาย ลูกชายคุณแม่วงเดือนนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณแม่วงเดือนนะคะ น้ำไม่ได้อาบ ไม่ได้อาบน้ำมา เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำนะคะ สภาพก็อย่างนี้ละค่ะนี่ ขัดหน้าขัดตานะคะ ล้างขี้ตาออกก่อน จะได้สวยๆนะคะ <laughs> จะได้สวยๆ จะได้แบบแซ่บๆนะคะ ผู้บ่าว อ่า ผู้บ่าวเห็นจะได้แบบ อู้ ตกหลุมรักนะคะ ขัด ขัดหน้าขัดตานะคะ ขัดขี้ไคลนะคะ ดินเกาะ เอ่อ ควานไม้บอกว่า เอาให้ลูกตาสวยไว้ก่อนก็พอนะคะ บริเวณบริเวณตานะคะ ก็ขัดพวกสิ่งสกปรกพวกเศษดินออกให้เขานะคะ เขาจะได้ไม่ระคายเคืองนะคะนี่ ใช้ตัวนี้ขัดเขาไม่เจ็บหรอกนะคะ เป็นแปรงซักผ้าของเราเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาก็หนังเขาก็หนาพอสมควรนะคะ ช้างเขาก็จะหลับตาให้เราขัด เนี่ยจะได้ไม่ต้องมีเศษเศษอะไรอะไประคายเคืองในในดวงตาของเขามาแล้วลูกชาย ลูกชายมาอาบน้ำด้วยเหรอดูดูดูงางายาวมากนะคะ จะกินไหมน้ำ ไม่กินนะคะ วันนี้แบบฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะคะ วันนี้ บรรยากาศแบบ บรรยากาศอ่า เป็นใจให้ช้างนะคะ ให้ช้างแบบ มีอารมณ์ที่แบบอยากวิ่ง <laughs> ก็ภาวนาว่าอย่าพากันวิ่งนะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเขาไปปล่อยเล่นนะคะ อ่า ตรงบริเวณบ้านของพี่ควานน้องบุญเหลือนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ เปียกบ้างไม่เปียกบ้างเนาะ โอ้ย ดูลูกชายคอย โอ้ย อ้อนแม่เอา อ้อนกันนะคะ อ้อนกันใหญ่เลยนะคะ กินไหมน้ำ <laughs> ควานไม้ยังข้องใจกลัวน้องหิวน้ำนะคะ ไป แม่วงเดือนก็ไปแบบตัวแดงๆอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เดินตามหลังน้องบุญเหลือนะคะ เพราะว่าน้องบุญเหลือเขามาอยู่ที่โรงช้างอย่างถาวรแล้วนะคะนี่ พอวันนี้ก็พาคุณแม่มาหาน้องอ้วนนะคะ แฉะมากนะคะ ให้แม่วงเดือนเดินก่อน ถ้าเดินไปพร้อมกันจะลื่นนะคะ หนูจะลื่นก็ให้แม่วงเดือนเดินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศอย่างนี้ไปไกลไม่ได้นะคะ ไปไกลเนี่ย จะ เอ่อ กลัวมันจะมีเหตุการณ์นะคะ ไม่ดีเกิดขึ้น <laughs> มาดักรออยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เขากินหญ้ากินอะไรตรงนู้นนะคะ นี่มาแล้วพากันมาแล้ว รองทงรองเท้าไม่ใส่กันเลยนะคะ พี่ควาน เพราะว่ามันจะลื่นนะคะ ดูแม่วงเดือนก็แวะแวะ แวะตลอดทางจ้า สายแวะนะคะ สายชิล พี่ควานก็เรียกแล้วเรียกอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขานะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันแป๊บๆนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บงานนะคะ ไป นี่แหละค่ะ ก็ปล่อยก็จะมีพวกอ่าแตงโมนะคะ แตงโมแล้วก็ อ่าต้นสับปะรดนะคะ นี่แหละค่ะ ให้เขาได้กินนะคะ แล้วก็เก็บงานนะคะ กินหยำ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  บรรยากาศอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ อืม เพราะว่าน้องอ้วนก็โตแล้วนะคะ เขา เขาไม่ได้ใส่โซ่ด้วยใช่ไหมคะ ก็ ช้างเนาะ ช้างเด็กเงี้ยค่ะ เขาก็จะ อ่า ชอบเล่นอะไรที่แบบแหวกไปเลย แหวกแนวไปเลย คืออยากวิ่งก็คือวิ่งเลยค่ะ คัน ดูหน้าน้อง หน้าน้องอ่ะ อาบน้ำยังไงไม่เปียกหน้าเลยอ้วน กันไว้ก่อนนะคะ กันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะไปทำร้ายนะคะ อ่า ทำลายข้าวของ ทำลาย อ่า สวนหญ้าสวนอะไรของคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมาแก้ทีหลังมันจะยุ่งกว่าเดิมนะคะ ก็ต้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ อ่า ปล่อยพอให้เขาได้ ได้มีอิสระของเขา ได้อยู่กับแม่ ได้อ้อนกัน ได้เล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เป็นแม่ลูกสายเขียวนะคะ นั่นแหละ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย น้อง น้องหาทางที่จะเข้าไป อ่า ใน ในสวนหญ้าแล้วนะคะนี่ แต่ว่าพี่ควานเขาใช้ อ่า ไม้ดักไว้นะคะ ก็เลยติดน้องก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะ เราต้อง เราต้องรู้ทันเขานะคะ กินใหญ่เลย ดูอ้วน โอ้โห หน้า <laughs> จะล้างหน้าให้แบบ เปียกทั้งหน้าก็ไม่เปียกเนาะ โอ้ยเนาะ น้องบุญเหลือ เขาเป็นวัยที่กำลังแบบอยากรู้อยากลองอยู่แล้วนะคะ เหมือนคนเรานี่แหละเนาะ ช้างก็นิสัยคล้ายๆคนนะคะ เขาแค่เขารู้หมดทุกอย่างแหละ เขาแค่พูดไม่ได้เฉยๆนะคะ เขาก็รักอิสระ รักที่จะแบบ ถ้าปล่อยอย่างนี้ก็คือวิ่งไง ไม่งั้นเขาจะมีโซ่ไว้ทำไมใช่ไหมคะ มีโซ่ไว้ผูกน้องไว้อย่างนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นช้างบ้านนะคะ เป็นช้างอยู่ในเขตชุมชนด้วย แล้วก็ต้องฝึกเขาให้เขารู้นะคะ มันไม่ได้มีแบบพื้นที่โล่งกว้าง แล้วก็จะมีรั้วอย่างเงี้ย อย่างนั้นนะปล่อยให้เขาเล่นได้อยู่นะคะ นี่คือมันไม่มีรั้วเลย แล้วมันเป็นแบบพื้นที่แคบนะคะ แต่น้องก็อารมณ์ดี แล้วก็มีความสุขดีนะคะ ร่างกายก็แข็งแรงโอเคนะคะ ตอนนี้นะ ก็แข็งแรงนะคะ เพราะว่าทุกๆเช้าน้องจะได้ออกจากโรงช้างทุกวันเลยนะคะ
ทำไมกองพืชบ่ได้
ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกยังไงก็ต้องได้ออกนะคะ ได้ออกมาเจอ้แม่ทุกวันนะคะ
โอ
ช่วงนี้นะคะ
แสดงไปกองที่ นอดอนก็นึงบ่วะ
ก็มาเติมกำลังใจให้กันนะคะ
ไอ้กูเบลตอนนี้พี่กี่เท่ากี่ เออ ร้อยเถอะ
มาจกมาดมมาอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มาอ้อนกัน ดุกดุกดิกดิกนะคะ หนูก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้น้องบุญเหลือสักเท่าไหร่นะคะ
ไปลาวมวยกองเกียงกลาวเย็น
ดูงาน้อง เพราะว่าน้องควานก็ไม่ใช่ควานที่ดูแลน้องนะคะ ไปแล้วน้องอ้วนไปก่อนแล้วนะคะ ฝนฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะคะ ฝนแบบจะตกแบบปล่อยๆนะคะ ตกพอแบบ
ตัวมัดจะจะเลย
พอแบบรำคาญอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้เทแบบฟู่ลงมาเลยนะคะแม่แม่จ๋านี่
เอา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 
คุณนายวงเดือน
เอา เอา
น้องอ้วนไปแล้วนะคะ น้องอ้วนหนีฝน อันนี้เราก็จะกำลังจะกลับแล้วนะคะ นี่เห็นไหมฝนตก ฝนตกเปียกแล้วนะคะ เดี๋ยวพาแม่วงเดือนไปควานไม้น่าจะขี่นะคะ เดี๋ยวน่าจะขี่คุณแม่วงเดือนนะคะ
เย้เฮา
อร่อยชอบชอบกินอย่างนี้นะคะ
เย้
คุณแม่วงเดือนเนี่ย ชอบแบบปล่อยฉันชิลฉันกินเงี้ยเขาก็เลยอารมณ์ดีนะคะ เราปล่อยเขาเสร็จแล้วก็ อ่าเอาไปผูกเหมือนเดิมค่ะ ไปผูกที่โรงช้างนะคะ ก็เหมือนช้างเชือกอื่นทั่วๆไปนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ
นี่คือ
ให้น้องควานนะจะกินกล้วยเขาได้แบบนี้ <laughs> กล้วยกินไม่ได้นะแม่วงเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ ฝนเริ่มเริ่มลงเยอะแล้วนะคะ นั่นนั่นจะเอาต้นกล้วยอีกแล้วเดี๋ยววันนี้โอ้ยเนาะ
เอา
<laughs> ไม่เขามีเจ้าของนะคะแล้วเขาก็อยากให้มันโตมีลูกเนาะแล้วก็เข้าใจเขานะคะ ใจเขาใจเราอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเดี๋ยวน้องควานก็จะพาคุณแม่วงเดือนกลับโรงช้างแล้วนะคะ
เยอะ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 เว้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า